โดย Yasin EbrahimInvesting dot com Bitcoin ตั้งเป้าทำกำไรเพิ่มขึ้นเป็นตัวเลขสองหลักในเดือนสิงหาคม แต่ผลการประเมินล่าสุดแสดงให้เห็นว่าธุรกรรมบนกิจกรรมบล็อกเชนนั้นไม่ได้เกิดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ Bitcoin ลดลง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สู่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ สองเซนต์ แต่คาดว่าจะปิดเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งของ บี ที ซี ในเดือนนี้ไม่ได้ทำให้เกิดความคาดหวังว่าจะมีกิจกรรมบนเครือข่ายของ Bitcoin แต่มีความคล้ายคลึงกันอย่างเห็นได้ชัดกับการปรับตัวขึ้นในช่วงกลางถึงปลายปี สองพันยี่สิบ ซึ่งจะเห็นว่า crypto ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น สี่ เท่า การใช้งานบนเครือข่าย Bitcoin ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เค ต่อวัน ซึ่งต่ำกว่าจุดสูงสุดของเดือนมกราคมประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทวิเคราะห์ออนไลน์ Glassnode เผย ระดับกิจกรรมแบบ on-chain ในปัจจุบันนี้มีแนวโน้มก่อตัวก่อนเกิดตลาดกระทิงที่มีเสถียรภาพ ซึ่งเคยเป็นขาขึ้นในช่วงกลางถึงปลายปี สองพันยี่สิบ Glassnode กล่าวเสริม อีกสัญญาณหนึ่งคือผู้ถือ Bitcoin ระยะสั้นซึ่งมีแนวโน้มที่ชอบเทขายจากความตื่นตระหนกในช่วงที่คริปโตตกต่ำ มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น การเกิดตลาดกระทิงระยะยาวใน บี ที ซี ยังได้รับความช่วยเหลือจากนักลงทุนสถาบัน แม้ว่าจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการยอมรับแต่ก็ยังมีการกระจายความเสี่ยงมายัง บี ที ซี นี่เป็นความสัมพันธ์เชิงบวกในระดับปานกลาง ระหว่างผลตอบแทน บี ที ซี รายเดือนกับดัชนีหุ้นหลักโดยมีค่าสัมประสิทธิ์ของเพอร์สันในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาที่ C ศูนย์จุดสองเจ็ด ถึง ศูนย์จุดสองเก้า C ศูนย์จุดหนึ่งหก ถึง ศูนย์จุดหนึ่งแปด ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาตามการคำนวณของเรา เอดิสันรีเสิร์ชกล่าวในบันทึก เมื่อรวมกับประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งของ บี ที ซี ในช่วงขาขึ้นที่ยาวนานขึ้นแม้ว่าจะมีการปรับลดอันดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดก่อนหน้าในช่วงตลาดนี้ สิ่งนี้แปลเป็นผลกระทบเชิงบวกสำหรับ บี ที ซี ดิสันกล่าวเสริม